สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอลมอนด์แต่ละรสชาติ
แอลมอน บาง
อ่ะ
เอาบอกไว้ก่อนเลยว่าบางอันก็แอบกินไปแล้ว
อ่านไปแล้วครับ แล้วบางอันมันก็แช่
ละลาย
ละลายแล้วเราก็เลยเอาไปแช่เย็น
มันเลยอาจจะไม่เป็นเม็ดวงกลมนะคะ
แล้วเราก็จะมาลองแต่ละรสกัน รสแรกชานมไข่มุก
แกะกันก่อนเลย นี่ แต่ว่ามันจะเป็นถุงแบบนี้ น่ารักมาก
แอลมอนด์เปิดกันเลยค่ะ
ขอโทษด้วยที่มันละลายนะคะ คือมันอาจจะไม่เป็นเม็ดนะคะ
เนี่ย มันเป็นเงี้ย
มันกลายเป็นอย่างนี้แทน
อ่ะก็หยิบออกมาชิมเลยค่ะรสชาติเป็นไงคิดว่าไง
น่าจะเป็นไข่มุก
แป๊บนึงนะคะ
อ๋อคือทุกอย่างคือแอลมอนด์หมดเลยแต่ว่าแอลมอนด์คนละรสชาติ
ใช่ค่ะ
นี่ไง แล้วก็เราก็หักกันสองอัน
รสชาตินมไข่
นี่
3 2 1
รสชาติเป็นไงครับ
รสนี้ออกเป็น
มันก็ชามไข่มุกอะ
ไหนไหนขอชิมบ้างสิคะ รสชาติเป็นยังไงรสชาตินมไข่มุก
มันก็
เป็นแอลมอนด์แต่รสชาตินมไข่มุก
มันก็จะหวานๆนะคะ
อ๋อมันละลายได้ด้วยเพราะว่าบางชิ้นมันก็เคลือบใช่ไหม
ผมมา
ใช่
ครับ
อึ๊บ นี่ค่ะ บางอัน
อืม อืม
ผมนึกถึงช็อกโกแลตอะมันก็คล้ายๆแนวนั้นอะ
ใช่ใช่คล้ายๆช็อกโกแลตค่ะ
อืม
แต่มันจะออกเป็น
ช็อกโกแลตชานมไข่มุก
อันต่อไปเลยครับ
ต่อไปจะเป็นโป๊ะแปะ อันนี้ก็ละลายเหมือนกันนะคะ
หืม ชานมปอแปะ เอ้ยแอลมอนด์ปอแปะ
แอลมอนด์โป๊ะแปะ
แอลมอนด์
อ่ะเดี๋ยวให้ดูถุงก่อน
ถุง
ถุงมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนากาแล็กซี่เวทมนต์เวทมนต์หน่อย นี่
มาชิมกัน
เปิดกันเลย ดูดิ
กลิ่นหอมนะคะ
มันเป็นสีเขียวเลย เดี๋ยวให้ผู้ชมดู
ไหนให้ตากล้องชิมด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูหัก
หักได้ไหม หักได้ไหม
หักได้แล้ว
มันแข็งเหรอ
มันแข็งครับเพราะมันแช่ตู้เย็นมาไง
อันนึงได้แบบช็อกโกแลตเต็มมากอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะกิน กินมันคล้ายๆเครื่องดื่มบางอย่าง
ฟุตตี้ฟุตตี้ นี่ค่ะ
อ๋อ ผมรู้แล้วมันคือกลิ่นอะไร
กลิ่นคล้ายๆโซดานะคะ
อืม มันจะมีป๊อปแปะไหม
มีค่ะมี
อยากกินไปนะผมไม่รู้สึกว่าไปยังไงก็ไม่รู้
อืม ต้องอมไว้
ต้องอมไว้เหรอ
อืม
อืม
ไม่เห็นปอแป๊ะ
อืมอันเนี้ย
มันก็อร่อยดี
อืม อมไว้จะมีเสียงป๊อปแปะในไหนลองทำใส่กล้องมา
อืม
อืมโอเค ไหนอันต่อไป
มันก็อร่อยดีนะ
อันต่อไปเป็นอันนี้ยังไม่ได้ลองชิมเลยแต่อันนี้ก็ละลายเหมือนกันแต่ที่เหลือจะเป็นผงนะคะ
อันนี้อะไรเอ่ย
เป็นรสมิ้นท์ช็อกค่ะ
อ่ะ
อืม
แกะเลย
อันนี้ก็
เราบอกเลยนะคะแพ็กเกจนี้คือน่ารักมาก
อืมใช่
เป็นมิ้นท์ช็อกโกแลตใช่ไหม
อืมใช่ช็อกโกแลตมิ้นท์
อื
หอมมิ้นท์มากเลย
ม
อืม
ละลายเหมือนเดิม
อืมมันกลายเป็นคล้ายๆช็อกโกแลตอะ ช็อกโกแลตแบบแท่ง
ช็อกโกแลตถั่ว
ช็อกโกแลตถั่ว
นี่ครับ นี่ค่ะตากล้อง
อืม มันมีกลิ่น
อ๋อก็คือมิ้นท์เลย
มันก็คือมิ้นท์
อืม
ผมก็นึกถึงไอ้ยาสีฟันมิ้นท์
<laughs> อร่อยอร่อย
มันมีความช็อกโกแลต
มันก็คือมิ้นท์แหละ
อืม
คือมิ้นท์ คาราเมล
อันนี้เป็นผงนะคะไม่ละลาย
อืม
ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึง
ค่ะ
ก็เป็นรสคาราเมลครับ
อ่าแกะกันเลยแกะกันเลย
แคสเซิลมาให้ด้วยนะคะ
แครกเกอร์
แคสเซิล
มีแครกเกอร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อมีทั้งถั่วแล้วก็มีเพสเซล
แครกเกอร์
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรากินสองอย่างเลยเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเราขอกินเราต้องลอง เหลือแคสเซิล อร่อยปะ
ยังไม่ได้ลองชิมถั่วแต่ชิมแคสเซิลแล้ว
อันเนี้ยคาราเมลไหมอ่ะ
คาราเมลค่ะคาราเมล
อืม
แคสเซิล หน้าตาก็
ก็คือมีสองอย่างถั่วกับ pretzel รวมกัน
แคสเซิลอร่อย แคสเซิลอร่อยมากครับ
หนูชอบถั่วนะถั่วมันมีกลิ่นความคาราเมลอ่ะ
อืมใช่
ต่อไป
สาหร่ายครับ
สาหร่ายนี่รสที่อร่อยมากหนูชอบมาก
ปื๊ดอืมรสสาหร่ายไหนดูกันสิ
มันก็จะมีแบบไอ้ขนมอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ
อืม อืม
เราลองชิมขนมก่อนเลย
ขนมอีกแล้วเหรอ นั่นสาหร่ายเหรอ
นี่ค่ะตากล้อง
นี่คือสาหร่ายใช่ไหม ผมกินแล้วนะ อร่อย
อื
อืม
มอร่อย
มา
ออกไปแล้วสาหร่ายเลย
ขนมสาหร่ายครับ
ใช่เป็นขนมสาหร่าย
ส่วนอันนี้อัลมอนด์ค่ะ
อ๋อมีอัลมอนด์ด้วยแล้วก็มีสาหร่ายด้วย
เพราะว่ายี่ห้อเนี้ยเขาจะทำแต่อัลมอนด์หมดเลย
อืมนอกจากบางอันเขาจะผสม
ใช่ใช่ใช่
กรอบ
อร่อยมาก
เสียงกรอบมาก
ชอบมากเลย
รสสองรสนี้รสใหม่ครับยังไม่เคยกินเลยต๊อกโบกี กับ
กับ
ไก่เผ็ดเกาหลี
เรารีวิวต๊อกโบกีกันก่อน นี่เราคือหน้าเขาน่ารักมากเลยนะคะ
มันจะมีต๊อกโบกีอยู่ข้างในอ่ะ
อืม
ไม่น่านะ มาเปิดกันเลย
รสเนี้ยเราต้องเตรียมตัวไว้เพราะเผื่อมันเผ็ด ต้องเตรียมพวกเครื่องดื่มมา โห
เปิดยากนิดนึง
อืม
เปิดเลยครับ
เอ้ย
ทำท่ามันจะเผ็ดอ่ะมันเป็นรูปพริก แต่ก็ต้องกินเพื่อให้ผู้ชม
ฉุนมากเลย
ไหนให้ตากล้องชิมสิคะ
กินเหมือนบาร์บีคิวอ่ะ
อืมใช่
คล้ายๆบาร์บีคิวที่เป็นเลอ่ะ
ต๊อกบกกีก็หม่าล่าหรือเปล่า
นั่นคือต๊อกโบกีค่ะ
เนี่ยมันเขียนเลยอ่ะเนี่ยมันเขียนชื่อ
เนี่ยมันเขียนไว้ให้
มันเขียนชื่อไว้เลยว่าตอกโบกีครับ
ต๊อกโบกี
อืม อืม
เผ็ดเหรอครับ
มันไม่เชิงเผ็ดเพราะว่าเขาใส่มีความหวานลงไปด้วย
อืม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยอร่อยนะ
อืม
บาร์บีคิว
เออ สไตล์บาร์บีคิวแต่ว่าหวาน
ไม่เผ็ดมากอร่อย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่มีรสเผ็ดเลย
ไม่เผ็ด
เป็นแค่กลิ่นเหมือนจะเผ็ดเฉยๆไหนดูสิ
แต่เหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดค่ะ
อืม อืม
อันนี้เหมือน
เหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ด
บาร์บีคิวนะคะ
กลิ่นเผ็ด มีคนไปเติมน้ำละ
ทำไมเรากิน
ไม่ใช่ครับผมหยิบไว้ก่อนเพราะรสต่อไปน่าจะเผ็ดมาก
<laughs> อ๋อ โอเค
เพราะรสต่อไปเนี่ย
แต่อันนี้ผงแบบเยอะมากนะ
อันเนี้ยน่าจะถูกใจหลายๆคน ที่ชอบกิน
และรสสุดท้าย
รส Hot Spicy Chicken Almond
เริ่มเลย
รสไก่เผ็ดนะครับไก่เผ็ด spicy
ไก่ผัดเกาหลี คือเอฟเฟกต์น่ารักอีกแล้วอ่ะแบบหน้าเขาน่ารักอีกแล้วอ่ะ
อืม
เขาเป็นไก่เทวดา
อุ้ยมีกระทะด้วยมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
กระทะอะไรอ่ะอ๋อ
กระทะ
กระทะไฟติดไฟ
มาลองแกะ
มาครับเปิดเลย
เปิดได้ไหม
นี่
ออกมา
อุ้ย กลิ่นเผ็ดไหม
กลิ่นมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
เผ็ด กลิ่นอะ กลิ่นคล้ายๆข้าวแกงกะหรี่ที่เป็นไก่อะค่ะ
กลิ่นมันไม่ค่อยแรงแม่ลอง แม่ลอง
กลิ่นคล้ายๆข้าวแกงกะหรี่อะค่ะ
มันฉุนๆหน่อยอ่ะ
อืม กลิ่นเครื่องแกงแรงมาก อันนี้ไม่ชอบอันนี้มันแม่ไม่ชอบ
ลองชิมนะ
เผ็ดด้วยอันเนี้ย อืมแต่เคี้ยวๆไปก็อร่อยนะ
อ๋ออร่อยนะแต่ว่า
เผ็ดมาก
อืม
หาเครื่องดื่มช่วยเลยค่ะ
<coughs> โหเผ็ดมาก
หืมโอ๊ย แสบคอเลยอะ
อืม จะโหวตไหมว่า
ปวดเลย
อันไหนชอบอันไหนเป็นอันดับที่หนึ่งเอาเรียงลำดับก่อน
อันดับอัน
ให้ชี้พร้อมกันนะไม่ต้องเรียง ต้องเรียงให้เห็นหน้าก่อน
เดี๋ยวจัดอันดับเดี๋ยวบอกหมดเลยอ่ะ
เป็นอันดับเลยนะ
อนุญาตนะคะขอไปหยิบน้ำเพิ่มก่อน
ได้